สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยเลยนะคะ คลิปนี้นกจะมาทำเป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์นะคะไม่ชัดเจนนะ ก็ดูกันได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ จะมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับนะคะ ถ้าคุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะ เรื่องนี้คลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะ ก็มาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูแนวโน้มอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะดูความรู้สึกฝั่งคุณก่อนนะ ดูพลังงานฝั่งคุณก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะขอดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะ เช็คพลังงานคุณก่อน The Emperor นะคะ ตัวคุณเองนะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะ มีคนให้ ให้เกียรติ ให้ความเคารพ ให้ความนับถือนะ แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูภูมิฐานนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อืม คุณดูมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ มีอำนาจในการสั่งการบางท่านเล่นการเมืองด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อืม มีไฟในการทำงาน เป็นคนที่เก่งอะ ทำงานเก่งดูเป็น คนที่สามารถที่จะจุดไฟให้กับคนอื่นได้ด้วย หมายถึงคุณสามารถที่จะแบ่งพลังงานของคุณเนี่ย ให้กับคนอื่นๆได้ ให้คนอื่นเขามี เอ่อ พลังในการทำงาน มีไฟขึ้นมาได้อีกอย่างเงี้ย เออ คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่เหี่ยวเฉาน่ะ เออ นะ เป็นคนที่ดูมีชีวิตชีวา เออ พูดอย่างนี้ดีกว่านะ ทำงานก็เก่ง วางตัวก็ดี เข้าสังคมเก่งด้วยตัวคุณนะ อืม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นกมองว่าตัวคุณเองอะ ถ้า ถ้ากับคนคนนี้นะ ที่คุณกำลังดิวด้วย ด้วยคุยด้วยเนี่ย อานกอาจจะยังพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจาก เนื่องจาก เอ่อ ปากนกยังเจ็บอยู่นะคะ ยังไม่หายเลยเนี่ย อืม โอเค มาต่อ คุณน่าจะมีความรู้สึกเชื่อมโยงกับเขาอะ รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ คุณไม่อยากปล่อยเขาไปนะ คุณอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างกับคนคนนี้ที่รู้สึกว่ามันคลิกกันจังเลยอะ คุณอยากจะไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ อืม ตัวคุณหรือตัวเขานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เดี๋ยวนกขอดูตัวคุณหน่อยนะ ตัวเขาสิ <laughs> ขออภัยค่ะ ตัวคุณเป็นคนที่ดูแบบดูพราวดู ดูแซ่บนะ คุณเป็นคนที่เอ่อมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ The Emperor คุณไม่เล่นๆนะ กับเรื่องความรักนะ อืม ตัวเขานะคะ The Tower หกไม้ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ฮอต ฮอตเหมือนกันนะ คนคนนี้ เออ มีแต่คนแบบ มีแต่คนแบบเนี่ยดูสปอตไลท์นะคะ ส่องมาที่เขาเลยนะ เขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์ มีแต่คนเข้าหาเหมือนกันนะ คนคนนี้ อ่า ก็เหมือนตัวท็อปอ่ะ อืม นะ เขาน่าจะเคย เคยมีการจบการพังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาก่อนนะ คนคนนี้ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ยังมองความรักใน ในมุมมองที่ดีอยู่นะ นะ หรือเขาอาจจะมองว่าการที่เขานะคะ เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเขานะคะ ก็ได้นะ อืม Queen of Cup คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยคุยนะ มีอะไรก็เก็บเงียบคิดคนเดียวนะคะ แอบไปคิดไปอะไรคนเดียว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเพ้อฝันอยู่เหมือนกันนะ ตัวเขาเองเนี่ย เลือกเยอะนะคะ คนคนนี้ด้วยความที่เขาบุคลิกเขาดีหน้าตาดีอย่างเงี้ยค่ะ นะ เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน การประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาก่อนก็ได้ คนคนนี้นะ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ อันนี้คือพลังงานของเขานะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ The Star นะ เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่ อ่า The Devil นกมองว่าเขา เขาคาดหวังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เขามองว่าคุณสำคัญกับเขามากๆเลยนะ อืม Devil โอ้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามี passion กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาแบบมีแรงดึงดูด นะ คุณเหมือนกับ เออเนี่ยเหมือนเขาแบบแบบไปตกอยู่เป็นทาส รักของคุณอยู่ใต้พันธนาการของคุณอย่างนี้เลยนะ ตามตามภาพนะคะของไพ่นะ เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกได้เลยนะคะ คุณเป็นคนสำคัญนะ The Star สำคัญมากๆสำหรับเขานะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมชาวราศีมังกรนะ โอ้โห The Empress ขึ้นมา ว้าว อันนี้ออกมาอีกใบหนึ่ง เป็น Knight ถือคทา Knight หรือ King อ๋อ King ค่ะ King ถือคทานะ อืม น้องมองว่าเขามองคุณดีมากๆเลยนะ เขามีแบบ passion กับคุณมากๆ เขามองว่า คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาอะนะคะ เออ เขาพร้อมนะ เขาพร้อมที่จะแบบ จริงๆ เขาพร้อมที่จะมีคุณนะ คนคนนี้ The Empress เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ เออ แต่เขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการ จับตามองคุณอยู่ ดูคุณดูคุณอยู่ เขาอาจจะไม่ค่อย take action อะไรคนคนนี้นะ เฝ้าดูสถานการณ์อยู่ แต่บอกเลยว่าเขาจับจ้องอยู่แต่กับคุณนะ คนคนนี้ อ่า เห็นสิงโตไหมคะ มองคนคนนี้ไม่ไปไหนเลยนะ คุณมีแรงดึงดูด กับเขามากๆเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ The Empress นะ อืม ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ หกถ้วยค่ะ บางท่านเป็น คนเก่าๆกลับมาคบกันนะคะ บางท่านก็เป็นรักต่างวัยนะคะ The High Priestess แน่นอนแหละตาม topic ก็คือยังไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคนยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ King of Cup อืม รักกันแหละ มีความรู้สึกดีๆให้กันแหละนะคะ ในตอนนี้นะ คิดถึงกัน มีความผูกพันกันมากๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะ รู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ทั้งคุณและเขานะ ว้าว ควีนถือเหรียญค่ะ มันเป็นความสุขที่ คิดถึงกันอยู่เสมออะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะ มีคุณค่า เห็นคุณค่าในกันและกันโดยที่แบบ ไม่ต้องพูดอะ เหมือนแบบ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยคุยกันนะ แต่มันรู้สึก อยู่ข้างในอะค่ะ เออ สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์เหมือนไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้ทำไมมันยังอยู่ในจุดที่ เสี่ยงนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตเอาซะเลย คุณก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่คืบหน้านะ ที่นกเห็นนะ ในบางครั้งคุณก็เบื่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แต่กับคนคนนี้นะคะ คุณกับเขานะคะ เป็น The Lover นะคะ มีความหลงไหลในตัวของกันและกันมากๆเลยนะ เออ มี passion มีแรงดึงดูดนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ ออกจากกันได้อะบางคนนี่คือแบบเลิกกันไปห่างกันไปก็ ดึงกันกลับมาอีกนะคะ เพราะมันมีแรงดึงดูดทั้งสองคนนะคะ นะสองดาบเนี่ยบางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ ทำให้รู้สึกสับสนนะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะ อืม ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ รู้สึกชอบคนคนนี้มากๆนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีเมถุนค่ะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ เขาก็อาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกด้วยนะคะ หรือว่าเรายังเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอยู่ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ จริงๆเขาก็ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ มัน มันเติบโตนะคะ นะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมั่นคงกับคุณนะคะ อ่าขอดูห้าไม้หน่อยมีอุปสรรคอะไรเอ่ย อุปสรรคของเขานะคะ ไม่ใช่ใครเลยเป็นตัวเขาเองเลยเขายัง เขายังมีความสุขอยู่กับตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบ สละโสดหรือว่าเขายังมีพื้นที่ที่เขายังหวงแหนนะคะ พื้นที่ส่วนตัวนะคะ เขายังอยากที่จะใช้ชีวิตของเขาในแบบที่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่า เออเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมแน่นอนเขาอยากพัฒนานะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ บางท่านคุยกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรค่ะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเอ่ย เจ็ดดาบนะคะ ก็ยังไม่เคลียร์นะ อาจจะยังลับๆ แล้วก็ยังดูคบกันแบบ ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ เออ เขาก็ยังเอาแต่ใจยัง เขาก็ยัง จะยึด ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่เขา ต้องการนะคะ นกมองนะ ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังไม่ชัดเจนต่อไปนะ เออ คือนกมองว่าเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เขาก็ยังอยากทำอย่างอื่น อยากใช้ชีวิตของเขาอยู่เนี่ย ในเวลาเดียวกันเขาทำหลายๆอย่าง เห็นไหมคะ คนคนนี้ ทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ย รวมถึงมีการพูดคุยกับคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ยังแบบ มีคุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ก็จะยังเป็นในลักษณะนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรพวกคุณไหม ห้าดาบนะคะ เอ่อ Three of Swords ค่ะ The Hangman ไพ่บอกว่าอย่านะคะ อย่าเอาตัวเองไป ผูกติดไปยึดติดอยู่กับอะไรนะคะ เราเอาใจผูกกับสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นย่อมมีผลกับใจเราเสมอนะ อืม นะ ก็ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่บอกเราก็นิ่งซะนะคะ หมายถึงเราอาจจะ อาจจะรู้ทุกอย่างแต่เราอาจจะทำอะไรไม่ได้นะคะ เออ ในตอนนี้ถ้าคุณจะทำอะไรจริงๆนะ คุณจะทำอะไรจริงๆ นกมองว่าทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณไปต่อรองอะไรกับเขา ไพ่บอกว่ามันจะมีแค่การหันหลังจากกันไปเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีคำตอบให้กับคุณนะ เออ แต่ตัวคุณเนี่ยผูกติดกับเขามากๆเลยนะ แปด แปดดาบ มันเจ็บนะคะ มันเจ็บปวดนะ อืม ไพ่บอกว่าก็ คุณอาจจะคิดอะไรออกในวันหนึ่งนะคะ ว่าคุณจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าณตอนนี้เราไปต้องการคำตอบอะไรจากเขา ไพ่บอกว่า เขาก็จะไม่มีคำตอบให้เรา และเราเนี่ยแหละค่ะที่เราจะเจ็บปวด นะ อืม เราก็อาจจะยังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ด้วยนะ อืม โอเคนะคะ วันนี้นกก็ขอทำนายนะคะ ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ